สวัสดีครับไร่ภูอ่าวน้อยครับนี่ไร่ภูอ่าวน้อยมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เห็นเพื่อนๆใน เขาบอกว่าทำแล้วดีใช้แล้วดี ผมก็มาลองทดลองทำนะครับทำแบบไม่มีหัวเชื้อครับ ผมก็มีสองสูตรด้วยกันสูตรแรกก็คือ ผงชูรสกับไข่สูตรที่สองคือผงชูรสไข่ น้ำปลานะครับ ผมก็จะมาลอง ก็ ใช้น้ำเป็นน้ำ น้ำน้ำในตุ่มอ่ะตุ่มบ้านๆของเราเนี่ยครับตุ่มตามในไร่ในสวนก็มาใช้มันก็ตากแดดตาม ตรงตามที่ท่านอาจารย์หลายๆคนแนะนำเราก็มาลองดูนะครับ ว่า จะเป็นไหมแบบไม่มีหัวเชื้อ แล้วว่าจะเราจะใช้ผมจะมาใช้กับสับปะรดของผมพวกสับปะรดหลายๆพันธุ์ผมต้องการที่รสชาติที่มันแตกต่าง ผมจะดูว่า มันแตกต่างกับสิ่งที่ผมได้เคยทำไปไหมคือสิ่งที่ผมทำไปคือผมใช้ ปุ๋ยหมักจากปูทะเลนะครับ มันทำให้รสชาติอร่อยเนื้อนิ่มดีนะครับ หวานดี อันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแปลงดูมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ ที่เพื่อนๆทุกคนแนะนำมานะครับ ผมก็อยากจะลองดูแล้วมันใช้กับพืชผักหลายๆอย่างที่ว่าเพื่อนๆบางคนไม่ได้ปลูกแต่ผมปลูกก็ผมก็มีหลายๆอย่าง ผมก็จะจะมาทดลองดู ก็มาถึงขั้นตอนทำกันนะครับ ก็ ตอกไข่ ตอกไข่ครับเห็นครับ ตีให้เท่ากันครับ นี่สูตรหนึ่งนะครับ สูตรแค่ไข่กับผงชูรส เรียบร้อยผมเข้า เข้ากันดีแล้ว ผมก็จะใส่ผงชูรสประมาณสักช้อนหนึ่ง ตามของพี่โอ๊ะโอ๊ะเลยนะครับ อืม ก็มันมันมีหลายสูตรครับ ผมเลยทดลองสองสูตร แล้วมันมีอีกหลายสูตรมากมาย แต่สูตรนี้ผมว่ามั่นใจกับเพื่อนอาจารย์คนหนึ่งที่เขาแนะนำมา เขาน่าจะจริงใจมากครับ เพราะเนื่องจากผมทำไร่รถผมก็แนะนำสิ่งที่ดีๆให้เขาไปเยอะ และสิ่งที่ผมไม่รู้เขาก็แนะนำมากลับมาที่เขาลองทำ นะครับ เราก็ตีให้มัน เรียบร้อยนะครับ ตีให้เข้ากัน เราก็ เห็นเขาดีเห็นเห็นเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าดีนะครับ เราก็ลองทำดู ว่าจะแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เป็นยังไงผมก็ต้องติดต่อท่านอาจารย์หลายๆคนที่ทำหัวเชื้อแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ครับ เดี๋ยวผมเอาหน่อไปแลกครับ <laughs> หรือจะเอาอะไรไปแลกก็ดี นี่เราลองทำก่อน แต่ท่านอาจารย์เขาบอกแล้วว่า หลายคนบอกว่าทำง่ายไม่ยาก แต่มันก็ผมก็ดูดูหลายๆขั้นตอนของแต่ละคนบางทีบางทุกทำสักร้อยขวดบางขวดมันก็ไม่เป็นมันมีตั้งหลายสีอะสีขาวสีเขียวสีส้มสีแดง นะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ใช้อัตราหนึ่งช้อนเลยครับ ปืบ นี่ครับ อุ้ย เสียของหน่อย ปืบ ไข่หนึ่งใบ ไม่ถนัดเลยครับ ปึ๊บ อืม นี่สองช้อน ก็ตามนี้ครับ ก็นี่ก็จบไปอีกหนึ่งสูตรนะครับ เราก็เขย่า เดี๋ยวเราก็ไปตากแดดไว้ครับ นะครับ เขย่าเสร็จเราก็ตั้งกลางแดดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตรสองครับ สูตรสองของเราก็ใส่ น้ำปลา หนึ่งช้อน แล้วก็ไข่ นะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ช้อนหนึ่ง ช้อนแกงนะครับ เราก็คนมันนี่เลย ง่ายๆ ไม่ ทำแบบง่ายๆ เราจะดูว่าง่ายจริงเปล่าบางคนก็ว่าเดือนสองเดือนสามเดือน เราก็ต้องลองทดทดลองดูครับ ในเมื่อเราทำเกษตรอยู่แล้วเราก็ต้องทดลองครับ มีสิ่งดีๆเราก็ต้องทดลอง แล้วก็แบ่งปัน ถ้าไม่เป็น <laughs> ผมจะติดต่อท่านอาจารย์หลายๆคนนะครับ ขอหัวเชื้อหน่อย นี่ครับ ผงชูรสละลายดีแล้วนะครับ ทุกอย่างเข้าดีแล้วเราก็อัตราแล้วก็ใส่ช้อนนึงครับ ทำไปอย่างละสี่ขวด จะดูว่าสูตรไหนที่มันเป็นไวและสูตรไหนที่ ยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้เราสองครับ อันนี้สองครับ อันนี้หนึ่งนะครับ ก็ เสร็จเราก็ปิดขวด เขย่า เขย่า นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งไว้กลางแดด แล้วก็ดูพฤติกรรมของเขาว่าจะเป็นหรือไม่เป็น ก็พามาฝากกันโดยบัวน้อยครับ ทำ จุลินทรีย์ส่งสังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง โดยไม่มีหัวเชื้อ แบบง่ายๆนะครับ ถ้าคิดประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับไร่ภูน้อยครับผม